สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่รักทุกท่าน มาพบกับช่องสมจิตร บอนสีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ห้าเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ วันนี้ก็มีบอนสีมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมเล็กๆน้อยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ธาตุบางแก้วค่ะ ธาตุบางแก้ว หนึ่งร้อยบาทค่ะ ธาตุบางแก้ว พรเจ้าสัวค่ะ พรเจ้าสัว ทางนี้เนาะ แปดสิบบาทค่ะ พรเจ้าสัว เพชรเจ็ดสีค่ะ เพชรเจ็ดสี ด่างสวยค่ะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เพชรเจ็ดสี พรหมพิมาน แปดสิบบาทค่ะ พรหมพิมาน กระบี่นายร้อยค่ะ กระบี่นายร้อย หนึ่งร้อยบาทค่ะ กระบี่นายร้อย คุ้มเก้าค่ะ คุ้มเก้า แปดสิบบาทค่ะ คุ้มเก้า ปิ่นรัดค่ะ กระถางนี้ปิ่นรัด หนึ่งร้อยบาทค่ะ นกสดายุ นกสดายุนี่เจ็ดสิบบาทค่ะ สิริมงคลดี สิริมงคลดีนี้สามร้อยห้าสิบบาทค่ะ อยู่ในกระถางแปดค่ะ สิริมงคลดี อัปสรสวรรค์ค่ะ อัปสรสวรรค์นี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ เพชรบ้านปทุม หนึ่งร้อยบาทค่ะ เพชรบ้านปทุม นี่ก็จะเป็นนางรากสดค่ะ นางรากสดเทวี กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ชมพูทวีป ชมพูทวีปนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ จอมทัพ จอมทัพนี้เจ็ดสิบบาทค่ะ จอมทัพ นางฟ้า นางฟ้านี่กระถางละห้าสิบบาทค่ะ ราหูอมจันทร์ ห้าสิบบาทค่ะ ราหูอมจันทร์ มาทางนี้ก็จะเป็นกำปั่นทองค่ะ เขาด่างสวยนะคะกำปั่นทอง นี่ค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะกำปั่นทอง นี่กิตติมาศเกียรติจิลาค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ อยู่ในกระถางห้า ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ค่ะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ เทวีสุริยา หนึ่งร้อยบาทค่ะ มณีล้อมเพชร หนึ่งร้อยบาทค่ะ นิเทพบุตรค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ พันดาว พันดาวนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ก็จะเป็น แสงทองคำค่ะ แสงทองคำ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แสงทองคำ เมืองเกาะเกร็ดค่ะ หนึ่งร้อยบาท อสงไขยค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ แม่ฟ้าหลวงค่ะ สามร้อยบาทค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นดารานพรัตน์ค่ะ ดารานพรัตน์ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ดารานพรัตน์ สีเลิกงาม สีเลิกงามนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ เก้าทับ หนึ่งร้อยบาทค่ะ เก้าทับ มัคควานรังสรรค์ เจ็ดสิบบาทค่ะ เพชรบ้านปทุม หนึ่งร้อยบาทค่ะ ยอดมงกุฎ แปดสิบบาทค่ะ ยอดมงกุฎ ชายชน ชายชนกระถางนี้มีสองต้นค่ะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ ชายชน มาทางนี้ก็จะเป็น ขุมทองค่ะ ขุมทอง กระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ขุมทอง กระถางนี้อยู่ใน อยู่ กระถางสิบนิ้วค่ะ พรหลวงพ่อพุทธชินราช กระถางละสามร้อยบาทค่ะ เกสรภูมิรินทร์ อยู่ในกระถางหกนิ้วค่ะ เก้าร้อยบาทค่ะ เกสรภูมิลิน บังเกิดเกล้า อยู่ในกระถางหกค่ะ ห้าร้อยบาทค่ะ มณีล้อมเพชร อยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ มณีล้อมเพชร ชายชน อยู่ในกระถางหกนิ้ว ร้อยห้าสิบบาทค่ะ อุทยานหลวงกระถางนี้ห้าร้อยบาทค่ะ อยู่ในกระถางห้านิ้วครึ่ง พรเจ้าสัวหนึ่งร้อยบาทค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ การจัดส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ค่ะ จัดส่งแบบโอน เหมาเหมาห้าสิบบาทค่ะ แบบปลายทางเหมาเหมาเจ็ดสิบบาทค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องสมจิตร บอนสีด้วยนะคะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ